แอดครับห้อง test แอดแบน skill อะไรไหมก็ตอบทุกคนไปว่าไม่แบนอะไรเลยครับก็ไม่คิดไม่ฝันว่าจะเจอโอไลออนในห้อง11ครับทุกคนแต่แอดสร้าง
แอด แต่ ตั้ง
clan หรือ test ห้อง11มาเนี่ยทุกคนเรียกได้ว่าน้องปีโป้ทามคนแรกที่หยิบโอไลออนมา
เป็น
test clan ก็ดูเหมือนไปได้ดีนะครับในการที่น้องเล่นควบคู่กับโทก้อนเรียกว่าปาดให้แดงๆและเอา
แต่
skill เข้าไปประชิดศัตรูได้อย่างง่ายดายและเหลือจะเชื่อครับน้องชนะด้วยครับทุกคนน้องไม่ผ่านนะครับเพราะว่าน้องใช้แค่
คิด แต่
win เดียวและชนะแค่ win เดียวเท่านั้นเพราะว่า clan เติร์กต้องยืน4ถึงจะผ่านเข้า clan ครับทุกคนถ้าทุกคนสนใจมา
และ
test และคิดว่าจะยืน4เพื่อผ่านเข้า clan ไหวไหมก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับและเหตุผลที่พี่ไม่แบน
ครับ
skill อะไรเลยเพราะว่าพี่อยากเห็นน้องๆที่เล่นกันหลายๆสไตล์มารวมกันอยู่ใน clan นี้ก็ไม่รู้ว่า clan จะเต็มเมื่อไหร่แต่ถ้าใครสนใจมา test ก็อย่าลืมนะครับแอด stream ทุก 10 โมงเช้าอย่าลืมมาหากันฝากกดรีด้วย
แคน
ตอนนี้ก็ใกล้เต็มแล้วนะครับรีบๆมานะครับเดี๋ยวจะเต็มก่อน